นี่เราถึงที่พักกันแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักกันแล้วนะ SP Valley
จานช้อนก็ไม่มี
ไม่มีรถเข็นเหรอเนี่ย
โอ้ไม่ต้องหรอกผมก็มาเข็นกันเนี่ยถอยกันเดียวแหละ สวัสดีครับพี่บ้าสวัสดีครับ
หาน้องเลยน้องอยู่นั่นไป
ไปโน่นก็มี
บรรยากาศดีมากเลย
ในห้องไอ้
รถน้ำแข็ง เดี๋ยวละลาย
โอ้ย
บรรยากาศสุดยอดเดี๋ยวโยยกเอง
ดีไหม ดูสมบัติในรถ เยอะมาก
ถ้าลมเนี่ยมาเลย
เต็ม
ลมเย็นขนาดนี้เหรอ
โอ้ไม่ได้
คนขี้ร้อน
ตอนนี้เราจะเริ่มกางเต็นท์กันแล้ว อันนี้กางแล้วหนึ่งหลัง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไอ้ที่ขว้างนี่ไงมันจะหมุนติ้ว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 นะ เออนั่นน่ะหมุนดิหมุนขว้างดิ ติ้วสูงสูงดิ
ลูกยางลูกยางนาลูกอันนี้โยตอบได้แล้วลูกยางนาลูก เอ้าพี่ป้อมเก้าอี้มีกี่ตัวเนี่ย แล้วทำไมผ้าไม่เหมือนกันอ่ะ เอ้า
โยนก็ได้ลูก ลองเลือกมุม อันนี้ยังไม่ต้องโยนรอ เดินทัวร์สิลูกเดินทัวร์ดูที่บ้านทรงไทย
ลุงกับหลานช่วยกันกางเต็นท์ละ
เก้าอี้
เลยแกเลย
เด็กนี่แต่พวกเนี้ยลงทั้งวัน เด็ก
เต็นท์เรากางง่าย
ดูสิ
เสร็จละ
มีนี่ไง
แม่
รอกลางได้
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เสร็จแล้วเหรอ
ไอเดี๋ยวนะไอเต็นท์เราสองคนเมื่อกี้เนี่ยกี่นาทีนะ
กางเต็นท์กี่นาทีเนี่ย เต็นท์เขียวอ่ะ
ผิดผิด
ฮะ
ผิดผิด
1 นาที
ผิด มันไม่ฟิว
กางเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วกลางง่ายแค่1 นาที
ดีมากครับ1
โอเค
นาทีครับ
ที่นอนที่นอน
ประมาณสัก1 ชั่วโมงอะครับ
เมื่อกี้เขากางแค่1 นาทีนะ
จ้า นับหนึ่งนับสองนับสามเริ่ม นี่แหละถูกแล้ว ถูกแล้ว
สีสวยด้วย
ประตูเหรอ เออสีสวยว่ะ
เหมือนไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
มาใหม่นี่ใหม่
ฮะ
ไปต่อ
แสดงว่าสปริงยังดีไอ้นั่นยังดีอยู่ จะเอาเลยเหรอกลางเลยเหรอไม่เสร็จอีกอันนึงก่อนเหรอ วางกันนะ เดี๋ยวจะมัดนี่ด้วย ท่าน
ได้ป่ะ
พี่เอาน้ำยา
เสร็จไปเรียบร้อยแล้วใช้เวลา1 นาที
เสร็จแล้วคะเนี่ย
น้องสั่งมันก็ต้องพี่มันต้องทำให้ได้
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว 3 เต็นท์ แล้วก็ จองบ้านพักไว้1หลังให้เด็กๆนอนกัน น่าอยู่มากเลย บ้านพัก ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่ บรรยากาศดีมากเลย เราจะนอนที่นี่2คืน เราจะเดินไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่า อุ้ย วันนี้ยังไม่มีใครมาพักเท่าไหร่ พรุ่งนี้น่าจะคนเยอะ พรุ่งนี้เต็มทุกหลังเลย เพราะว่าเขาจะมางานคอนเสิร์ต วันปล่อยเสือกัน ก็จะเป็นห้องพัก ยังไม่มีใครมาพักใช่ไหมคะพี่วันนี้
ยังเนี่ยมีคนหนึ่งอยู่ห้อง
อ๋อ
พรุ่งนี้เต็ม
พรุ่งนี้เต็ม
ใช่
แล้วพี่เดินไปถึงไหนมาคะ
ตรงโน้น เขาฝึกอบรมอะไร ดับเพลิงของพีที
ฝึกดับเพลิงครับ
อ๋อ
ฝึกดับเพลิงใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อันนี้เป็นศูนย์ของบริษัทพีทีเหรอฮะ
ใช่ฮะ
อ๋อ ดีจังเลย
เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศดีกว่า
เดินได้นะฮะดูได้รอบๆไม่เป็นไรแต่ไปทางนู้นระวังนิดนึงมันจะเป็นมีหมาอยู่
อ๋อ
เขาจะมีเขตของเขาถ้าข้าม
อ๋อ
อ๋อ
ฝั่งมาเงี้ย
ตรงโน้นนะที่เห็นวิ่งอยู่สองตัว
นั่นแหละนั่นแหละฮะ
โหยน่าอยู่มากเลย น่ามาพัก บรรยากาศดี โซนนี้ ก็จะเป็นห้องพักเหมือนกัน นี่ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งนู้นมั่ง
ธรรมดา
พูดว่า
<laughs> อุ้ย เดินไปเรื่อยๆ
ยัง
บรรยากาศรอบๆรีสอร์ท ตรงนู้นก็จะเป็นโซนที่เราพักกันอยู่ จองบ้านไว้หนึ่งหลังกับ กางเต็นท์3หลัง โอ้ยนี่เป็นเมนู
นะคะ อันนี้คือข้าวเหนียวหนึ่งกระติบค่ะ
นี่ดูไก่นึ่งสวรรค์
ไข่ไหมคะไข่ไหมคะ
มีข้าวเหนียวอีกหนึ่งกระติบดูฝีมือดูหน้าแม่ครัวก่อน เดี๋ยวเราต้องตามไปดู
มีใครด้วย
โอ้โห ขวัญขโมงโฉงเฉง
เร็ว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 
เร็ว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 โอ้ยไปหยิบหนีโอ้ยแขนตรงนี้แหละ
คู่กันถึงจะสวย
โอเคเร็ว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 
เร็ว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 โอ้เร็ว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 โอ้ย
มาหยิบสิ
โอ้ยโอ้ยฮอตฮอตฮอต
อย่างนี้นะวิธีกินข้าวเหนียวต้องกินอย่างนี้
ไหนอย่าเพิ่งเอากินพร้อมกันเดี๋ยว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 
โอ้ย
ของปลอมเนี่ยติด
เอาหนึ่ง
ไม่ติดมือ
สอง
ตัว
โอ้ย นั่นเป็นยังไง สุดยอด
ไกลไหมไกลไหม
กินกับอะไรวะเนี่ย
มีน้ำตำมีน้ำตำ
ส้มตำรอก่อนส้มตำยังไม่มา โอ้โหข้าวสวยก็มีข้าวเหนียวแล้วยังมีข้าวสวยอีกอ่ะ
เสียบปลั๊กมาเลย
โอ้ยไหนดูซิดูซิ
แล้ว
มะลิด้วยนะคะ
อันนี้มาจากเกินร้อยเปล่า
ผ้าหอมมะลิจาก บ้านเกินร้อยค่ะ
บ้านเกินร้อยใช่ไหม
ใช่
เขาเดี๋ยวไปไกลเฮ้ยไม่ใช่เขาสวยไปไกล
อันนี้ของโซ่
โอ้ยอันนี้มันก็ อันนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ สีสวยอ่ะ
คนไปดักฝั่งโน้นฝั่งนี้ไว้ แล้วทีนี้มัน
กระรอกขาวกระรอกขาวอุ้ย
มันจะไป
จะมาถึงไหมโอ้ยโอ้ยไม่กล้าไม่กล้า โอ้ยดูหางดูหางโอ้ย
กลัวอะไรนักหนา
สงสัยรู้
เออใช่